ระเบิดยัดหน้าพี่พิงก่อน ล่อเข้ามา เฮ้ยปุ๊บ
My apologies.
ยัดอันติยัดหน้าพี่พิงก่อนอืมเสร็จแล้วมึง กดยัดตาม
Take flight. Barbados, guide us. There is no escape.
เสากูใหญ่วะ อืมเสร็จแล้วมึง
Sakura swirl. My apologies.
อย่าลุก อันติเมต
Take flight.
อย่าขัดใจกู ไม่ต้องลุก
Shine down. My apologies.
คงจะทำยากถ้าไม่ทำลายเกาะมันก่อน
Take flight.
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ไกลเกินว่ะ เดี๋ยวต้องตั้งตั้งเสาใหม่ ตายอ้าวมันตายก่อนเลยตั้งเสาอีกโอ้ my god ตายก่อนตายเร็วเกิน จะโชว์อำนาจ zhongli ซะหน่อย อาทีให้ zhongli ไม่ได้
Solidify. I will have order.
มันออกละมันออกห่างเสามากเกินไป ขอลงโทษมึงหน่อย
Wind, hear me. Illusion shattered. Take flight.
This is order.
เออเสาหมื่นแปด มันไม่ถึงสามหมื่นสองนาทีวะ น้อยกว่าหนึ่งในสอง แต่มาใช้ทีไง แลกกันได้อยู่ ป้องกันเดี๋ยวจะออฟลองมัน ออฟลองมันโอเคเลยนะเว้ยมีความแรงคีแล้วก็อัตราคีเนี่ยมันดีนะเว้ยแต่ออฟลองมันจัดเลยเอาไว้เก็บไว้เก็บไว้อะไรเก็บไว้เอาไว้ให้ตัวเองดูว่าออฟลองที่กูหากูหาไม่ได้พวกชีกับป้องกันน่ะ ไอ้นั่นน่ะตัวเปิดเลยอะ ไปไหนวะ
Shine down. My apologies.
เข้าหมอนฝั่งนี้มา
Kamisato Art. Soumetsu. Whirling snow.
Stabilize. Order guide you.
อืม
Barbados, guide us. There is no escape.
Solidify.
อืมเสากูหายไง
This is order.
สองหมื่นเจ็ด ไม่คงที่จริงๆว่ะอันตีกูเนี่ย
Sakura swirl!
มึงโดดวินาทีที่กูจะกดอันติอย่างนั้นเหรอ บังอาจเกินไปแล้ว ไปฝั่งนู้นละไปฝั่งนู้นไปใกล้ๆกับเสากูเลยดี กดอันติทันที ไอ้ยัดหน้าเสาโถมันไม่คงที่วะ
Illusion shattered.
นั่นแหละนั่นแหละกูต้องการพอดีเว้ย เอ้าเสาหาย ว่าแล้วว่าทำไมอันติมันถึงมาไม่ได้ในช่วงแรกๆมันไม่ได้กลางเสาข้างๆไง สงสัยจะต้องกลางก่อนแล้วมันค่อยกดเริ่มแมป
Take flight! There is no escape!
อืมเสร็จแล้วมึงอันติมาละบาย
My apologies. I swear by my sword. Shine down!
ขอระเบิด ขอระเบิดโล่มึงหน่อย
Order guide you.
ตูม ตายยังไม่ตาย ตายแล้ว นิดเด็ด
There is no escape.
ตรงไหนตรงไหนน้ำแข็ง นั่นแหละ ตรงนี้ดีแล้ว ใกล้ๆฐานนี่เลยดี ระเบิดโล่มันด้วย ไปไหน โดนไหมวะไม่โดน แต่อันติเต็มทีเต็มทันทีโอ้โหอันติเต็มก็จริงแต่ว่าคูดาวไม่ไม่ลด โอ้กูลืมจุดนี้ไปได้ยังไงก็ไม่รู้แหละ กูลืมอ่ะ อ่ะอีกสักนัดอีกสักอุ้มหนึ่งสองหมื่นหกโอเคดี
Illusion
อืมผมไม่สามารถเอาไลน์นี้ออกจากไอดีผมได้จริงเว้ย
Shine down! My apologies.
แค่หมัน
Kamisato Art! Soumetsu! Whirling snow!
โอ้สองหน่อย เนี่ยเต็มทันทีอันติกูเต็มทันที แต่แต่ครูดาวมันยังอยู่
No escape!
แต่ครูดาวมันยังอยู่